นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีบางส่วนพร้อมด้วยนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์พี่สาวลงพื้นที่พบปะประชาชนที่ตลาดสันกำแพงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่โดยมีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยข้าราชการในพื้นที่ให้การต้อนรับซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์และคณะได้ร่วมรับประทานอาหารเช้าเป็นเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวที่ตลาดด้วย จากนั้นจึงเดินทางไปสักการะสังขารพระพุทธิมงคลหรือหลวงปู่ทองบัวและไปเคารพสถูปบรรจุกระดูกบรรพบุรุษตระกูลชินวัตรที่วัดโรงธรรมสามัคคีซึ่งถือเป็นครั้งแรกภายหลังจากที่ชนะการเลือกตั้งและได้เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ระหว่างพิธีไหว้นางสาวยิ่งลักษณ์ได้หลั่งน้ำตาออกมาจนนางเยาวภาต้องยื่นกระดาษทิชชู่ให้จากนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์จึงเปิดเผยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือนะคะว่าตนเองได้บอกบิดามารดาว่าจะขอทำหน้าที่รับใช้ประชาชนอย่างเต็มที่โดยขอให้ทั้งคู่นั้นคุ้มครองตนเองด้วยค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจที่อำเภอสันกำแพงแล้วนายกรัฐมนตรีได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมในภาคอีสานโดยขึ้นเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคจากจังหวัดอุบลราชธานีไปยังอำเภอโขงเจียมซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากนั้นในช่วงเย็นก็ได้กลับมาตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัยในอำเภอสามงามและอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรค่ะ นายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าได้สั่งการให้คณะรัฐมนตรีลงพื้นที่เพื่อเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดส่วนประชาชนที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือก็สามารถแจ้งได้ที่ศูนย์ฮอตไลน์ของสำนักนายกรัฐมนตรีหมายเลข 1111 ค่ะ
ยังไม่ได้วางแผนค่ะคงจะขอติดตามในเรื่องของความคืบหน้าในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมอีกทีแล้วคงประเมินดูว่าพื้นที่ไหนที่เราจะต้องเข้าไปดูแลพี่น้องใกล้ชิดมากขึ้นค่ะแต่ในวันนี้ดิฉันเองในครม.เองก็ได้มีการสั่งการให้รัฐมนตรีทุกท่านลงไปพื้นที่เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะคะก็เชื่อว่าคงจะมีการทำรายงานจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้เราก็จะขอรายงานเป็นรายจังหวัดเพื่อที่จะได้ช่วยติดตามและก็แก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิดและรวดเร็วค่ะ
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเสนอตัวเป็นทูตการค้าเพื่อเจรจากับนัก
Well, according to the code
ลงทุนชาวต่างชาตินั้น
of
นางสาวยิ่งลักษณ์ระบุว่ายังไม่
many institutions, and also
ทราบเรื่องดังกล่าวนะคะและก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับ
she
พันตำรวจโททักษิณในเรื่องนี้แ
my youngest sister.
ต่ยืนยัน
She worked for me from the
ว่าตนเองนั้นไม่มีนโยบายในเรื่องของการคืนหนังสือเดินทางให้กับพันตำรวจโททักษิณเนื่องจากเป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้พิจารณาแต่สำหรับตนเพียงแต่ให้แนวทางการพิจารณาไปว่าต้องดำเนินการให้เป็นไปตามหลักนิติธรรมค่ะ